สวัสดีครับผมมีนิทานเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเศรษฐีคนหนึ่งได้กลับไปบ้านเกิดของพ่อเขาที่เสียชีวิตจากไปตั้งแต่เขายังเด็กเขาได้ไปเห็นรถคันโปรดของพ่อและเป็นรถคันแรกของครอบครัวเป็นรถที่พ่อใช้พาเขาไปไหนต่อไหนในวัยเด็กจนโตเขาเองก็รักรถคันนี้มากวันหนึ่งจึงตัดสินใจให้ลูกน้องลากรถกลับไปที่บ้านเขาตลอดระยะเวลาหลายปีเขาให้ช่างหลายคนที่มีชื่อเสียงอู่เล็กอู่ใหญ่พยายามมาซ่อมให้มันวิ่งได้แต่ก็ไม่มีใครสักคนที่สามารถทำให้มันสตาร์ทติดได้เลยอยู่มาวันหนึ่งมีช่างขี้เมาคนหนึ่งเดินผ่านมาเมืองนี้พอดีที่ร้านเหล้ามีคนพูดกันถึงเรื่องรถเศรษฐีว่าไม่มีใครคนไหนที่สามารถซ่อมได้เลยเขาได้ยินเช่นนั้นจึงตกปากรับคำที่จะซ่อมให้ช่างขี้เมาไปถึงบ้านเศรษฐีก้มๆเงยๆอยู่ไม่กี่นาทีเขาก็หยิบน็อตตัวหนึ่งออกจากกระเป๋าเครื่องมือของเขาแล้วนำไปใส่ให้กับรถของเศรษฐีปรากฏว่ารถสตาร์ทติดขึ้นมาเสียงท่อรถที่เขาคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กกระชากความทรงจำเก่าที่เขาเคยมีความสุขกับพ่อขึ้นมาเศรษฐีรีบวิ่งลงมาดูรถของพ่อที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยความดีใจเศรษฐีถามช่างขี้เมาว่าท่านจะคิดค่าแรงเท่าไหร่ในการซ่อมครั้งนี้ช่างตอบว่า 100,000 เหรียญเศรษฐีตกใจมากทำไมท่านจึงคิดแพงขนาดนี้เล่าลูกน้องข้าบอกว่าเจ้าใช้น็อตเพียงตัวเดียวแค่นั้นเองช่างตอบว่าใช่ข้าใช้น็อตเพียงตัวเดียว 100,000 เหรียญไม่แพงหรอกเพราะข้าทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ข้าแก้ปัญหาที่คนอื่นแก้ไม่ได้ข้ารู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้นี่ต่างหากค่าแรงของข้าหาใช่น็อตตัวเดียวตามที่ท่านตีคุณค่าไม่เศรษฐีได้ยินเช่นนั้นจึงให้คนใช้ไปหยิบเงินมาให้ช่างขี้เมา 100,000 เหรียญ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากคุณมีความสามารถที่คนอื่นไม่มีทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้รู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้คุณจะได้รับผลตอบแทนในแบบที่คนอื่นไม่ได้เช่นกันหากคุณทำได้เท่ากับคนอื่นหรือทำในสิ่งที่คนอื่นก็ทำได้คุณก็จะได้รับผลตอบแทนในแบบที่ใครๆเขาก็ได้กันเพราะโลกนี้จะจ่ายผลตอบแทนตามความสามารถไม่อย่างนั้นคนขับรถเมล์กับคนขับเครื่องบินก็คงได้เงินเดือนเท่ากันหนทางเดียวที่คุณจะมีชีวิตดีๆได้รับผลตอบแทนมากๆก็คือพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นดีกว่านี้พยายามมากกว่านี้ตั้งใจมากกว่านี้ทุ่มเทมากกว่านี้นั่นแหละทางแห่งความสำเร็จหากอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ก็เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่เดี๋ยวนี้หากชอบชีวิตแย่ๆที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรชีวิตของคุณอยู่ที่คุณเลือก